คนเนาะโอเควันนี้นะครับทุกคนผมก็จะทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Survival ชีวิตรอดนั่นเองนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วทุกคนเราต้องทำการขึ้นที่สูงก่อนเนาะก่อนก่อนก่อนจะตุย เรียบร้อยครับตุยแล้วเนาะไม่ทันไม่ทัน ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาจะเขาจะให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดจากสึนามินะทุกคน ก็คือสึนาก็คือสึนามิก็คือสึนามิ Survival เองนะครับทุกคนเออ ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจในการเล่นด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ จะมี parkour ให้เราเล่นด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ สนุกมากๆเลยอะกับ parkour แบบนี้ด้วยนะครับโอ้ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกระโดดดูนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคมา โอเคครับทุกคนเราทำการกระโดดตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่ คือเราไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆได้นะครับ อะไรเนี่ยช้า เฮ้ย ต้องขึ้นที่สูงก่อนละก่อนที่ปลาฉลามเนี่ยมันจะมากินเราแล้วครับทุกคนเราต้องระวังด้วย เพราะว่า ถ้าเราเนี่ยอยู่อยู่ในน้ำเราเราเราจะมีโอกาสตายค่อนข้างสูงเลย โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่ในที่ที่สูงกว่าน้ำนะครับเราจะได้รอดและปลอดภัยเนาะ เอาตรงเลยคือถ้าเกิดเรา โอ้เพื่อนตาย ถ้าถ้าคุณผู้ชมไม่อยากตายคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องยืนอยู่บนนี้นะครับเออ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยรอดนะครับ รู้สึกว่าจะมีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่นับถอยหลัง นับไปเรื่อยๆอยู่นะทุกคนประมาณหนึ่งร้อยเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตาหนึ่งอุ้ย ฮะ ตายได้ไงอ่ะ และนี่ก็คือรายชื่อคนที่รอดนะ ขายไปซะละ โอเคครับทุกคน อันนี้ก็เหมือนจะเป็นการ กด ลองกดดูซิว่าจะเป็นยังไง ต้องทำการกดปุ่มสีแดงหรือเปล่าโอเคมาก็ กด เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนครับเราทำการขึ้นที่สูงเนาะ เพื่อให้เราเนี่ย รอดนั่นเองโอเค ชิบหายละ อ๋อตายอีกแล้วเหรอทำไมมันอันนี้เร็วจังเลยอ่ะ รู้สึกว่ารอบนี้คนจะตายเยอะมากๆเลยนะ มีคนรอดอยู่ไม่กี่คนเองอะรอบเนี้ย รอดกันแบบน้อยมากๆอะ <laughs> โอเคเราต้องรีบนะคุณผู้ชมเราต้องรีบละ ไม่งั้นเนี่ยเราจะตุยได้เนาะ รอบนี้ผมจะเอาจริงละรอบก่อนนี่คือตายตลอดเลย เออคุณผู้ชมถ้าเกิดเราอยู่ที่สูงเนี่ยเราก็จะมีโอกาสรอดนะครับ โอ้ <laughs> อะไรกันเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่ารอบนี้คือตายก็ไปค่อนข้างเยอะเลยนะ หรือว่าคนมาใหม่เนี่ย แต่รู้สึกว่าเราก็น่าจะมาถูกทางนะไม่ใช่หรอสงสัยว่าผิดทางตั้งแต่แรก โอ้ยทำไมมันเป็นอะไรแบบนี้อะเนี่ย รู้สึกว่าจะมีคนรอดแค่สองคนเองนะ โอ้โห รู้สึกว่ารอบนี้คนรอดค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยเนาะ โอเค เกมจะเริ่มในอีกประมาณแปดวินาทีเนาะทุกคน เราต้องรีบนะคุณผู้ชมต้องรีบแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกิดไวค่อนข้างใช้ได้เลยนะ ต้องรีบแล้ว ตอนนี้เอาเอาแค่ให้ตัวเองรอดก็พอแล้ว หวังว่าเราจะไม่ตุยนะทุกคน โอเค แต่เราก็อยู่ที่สูงกว่านี่ทุกคน เราก็คิดว่าเราจะไม่ตายแล้วมั้ง เออ โอเคนี่ไอเทมมาทุกคน เราต้องได้กดใช้ไอเทมได้ ห้า point อะไรบ้างเนี่ย โอเค มาทำการซื้อโคลาเดี๋ยวละกันเนาะ ต้องใช้โคลาเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเราก่อนละกันเนาะทุกคน เราจะได้มีแรงในการเอาชีวิตรอดต่อๆไปนั่นเอง รู้สึกว่ารอบนี้ทุกคนอาจจะรอดนะครับ <laughs> โอเค รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรอดกันนะ โอเค ถ้าเรารอดเนี่ย เราก็จะได้ point ต่อหนึ่งตาประมาณสิบ point นะทุกคน station หรอ ปั๊มน้ำมัน ทำไมหนังที่มันคุ้นๆวะ <laughs> คุ้นๆมากเลยอ่ะทุกคน มันเหมือนคล้ายๆแบบของเนี่ย เอ้ย ชิบหายละ ตอนนี้คือเราไปไหนไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ คือต้องอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเราถึงจะรอด แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนตายประมาณ สามสี่ คน ห้าคน หกคน เจ็ดคน แปดคน ก็สิบกว่าคนได้อะที่ตายไป จริงๆมันก็ให้เราเดี๋ยวชีวิตรอดหลายแบบเลยเนาะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบไปอีกทางนึง หรือว่าแบบ เออ ด่านด่านหนึ่งอ่ะ มันก็จะมีเอาชีวิตรอดมากกว่าหนึ่งแบบอะเออ จะไปอยู่ตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เราอะเออ รู้สึกว่ารอบนึงเนี่ยเขาจะจับเวลาแล้วทุกคน โอเค รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตาที่เท่าไหร่เนี่ย ตาที่เจ็ดตาที่แปดนะทุกคน ก็ง่ายคือชนะแค่รอบเดียวเอง ถือว่าค่อนข้างแย่นะภารกิจของเราค่อนข้างที่จะเฟลใช้ได้เลย คือเราต้องการที่จะชนะไง ดาวทาวน์เหรอ อืม โอเคได้อยู่ได้อยู่นี่ ต้องปีนบันไดอะไรอย่างนี้ ชิป โอ้โห ปลาฉลาม โอเค งั้นเรามาดูส่วนของตรงนี้บ้างเลยดีกว่าทุกคน แต่อันนี้เราเขาจะให้เราได้ใช้พอยต์ทุกคน คือตรงเนี้ยเราต้องใช้พอยต์เนี่ยเราถึงจะสามารถซื้อได้ทุกคน ซึ่งผมเนี่ยจะขอเลือกเป็นปืนของเพนบอลแล้วกันทุกคน นี่ปืนเพนบอล ก็ได้อยู่นะมั้ง ปืนนะก็ได้อยู่แหละ รู้สึกว่าคนเนี่ยจะมายืนกันตรงนี้กันเพียบไหมเนาะ <laughs> คนคนมายืนตรงนี้กันเพียบเลยอ่ะ คือเราสามารถที่จะเอาปืนเนี่ยไปยิงคนอื่นได้ด้วยนะทุกคนนั้นเราสามารถที่จะยิงคนที่อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังได้นะทุกคนนะ ดูอ่ะมันยิงได้ไหม ยิงได้ครับแต่ว่าเขาไม่ตายเนาะ เอาง่ายคือเราอะยิงเขาได้แต่เขาไม่ตายเลยเออ รู้สึกว่ารอบนี้น่าจะมีหลายคนที่รอดอยู่ เก่งมากครับผม เก่งจริงๆเลยครับทุกคน โอเค เพราะว่ารอบนี้รู้สึกว่ามันยากมั้งเออ คนก็เลยผ่านค่อนข้างจะเยอะ โอเค ตรงนี้รู้สึกว่ารอดกันสิบกว่าคนเลยอะ เอาง่ายทุกคนรอดหมดอะ โอเค เกมจะเริ่มนะอีกหนึ่งวินาที โอเคมา รอบนี้เป็นดวงจันทร์แล้วทุกคน เดอะมูน เฮ้ย ชิบ ชิบหายละ แล้วกูจะรอดไหมอะ จะรอดไหมอะ คือตอนนี้คนที่อยู่ข้างบนสุดก็จะมีโอกาสค่อนข้าง น่าจะมีโอกาสรอดมากสุดแล้วล่ะ งั้นขอยืนเฉยๆแล้วกันเนาะ เพราะก่อนเราอยู่เฉยๆเราจะรอดก็ได้ โอเคมาผมรอดแล้วทุกคนตานี้ รู้สึกว่านี้จะเป็นอะไรเนี่ย มาร์เก็ต ร้านค้าเหรอ อยู่ตรงนี้ดีกว่า เออ ถ้าแนะนำจริงๆนะให้ทุกคนเนี่ยอยู่บนต้นไม้กันคุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดเราอยู่บนต้นไม้นี่เนี่ย เราก็จะมีโอกาสรอดเหมือนกันเนาะ เอาง่ายคือมันมีหลายที่ให้เราไปเลือกอะเออ แล้วแล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมอยาก อยู่ตรงไหนของบริเวณนั้นๆ เออ เพราะว่ามันก็รอดเหมือนกันแหละทุกคน แต่แค่ถ้าเกิดเราอยู่ที่แบบ ถ้าเราอยู่ที่สูงไงไงเราก็รอดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ที่ต่ำอะ คือเราจะมีโอกาสรอดค่อนข้างน้อยเว้ยทุกคน คนนั้นดูโหเลือดเลือดเหลือน้อยมากๆก็ถ้าเกิดเขาตกลงไปนี่เขาอาจจะตุยได้เลยนะ เพราะปลาฉลามอาจจะไวกว่าเราไงเออ คิดว่าไงแล้วคงอาจจะไม่รอดก็ได้ โอ้ยโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดู เกมสุดท้ายกันเนาะว่าเกมสุดท้ายเนี่ยเราจะรอดไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ โอเค รอบนี้เป็น Big Fish ปลายักษ์เหรอ อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันชุลมุนอะไรขนาดนี้ โอ้โห แต่เราก็ไม่เห็นปลาตอนนี้นะ หรือว่าเฮ้ยเราสู้กันเองหรือเปล่าเนี่ยรอบนี้ นี่มันเป็นอะไรเนี่ยแบบแนวอะไรเนี่ย โอเค รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเลยอ้าว ฮะ ชนะแล้วโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละทุกคนก็ฝากทุกคนเดี๋ยวช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนไปละ